สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ สองถึงหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฉพาะกิจ ป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อรับการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรอบที่ สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวบุญยวีไขว้พันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้ได้ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานในการตรวจเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพชรคีรีโฮมสเตย์ ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช และได้มอบหมายให้ชุดตรวจสถานประกอบกิจการแบบบูรณาการ เพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการ ตามประเด็นการตรวจติดตาม การขับเคลื่อนและการป้องกันการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน ที่อาจนำไปสู่การบังคับใช้แรงงานหรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด กอรมน และเจ้าหน้าที่ศูนย์บัญชาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจสถานประกอบกิจการจำนวนสองแห่ง ประเภทกิจการรีไซเคิลและผลิตอิฐบล็อก อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีลูกจ้างทั้งหมด สิบเก้า คน ผลการตรวจสอบไม่พบการใช้แรงงานเด็ก การบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แต่พบการกระทำความผิดฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป และในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสุกัญญา รำพึงนิต เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมอบรมใช้งานระบบขอรับสนับสนุนเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และระบบติดตามการใช้จ่ายเงินของผู้รับการสนับสนุนผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ของสำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สกทอ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายอมรินทร์ วงศ์พันธ์ รองผู้จัดการสำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เป็นประธานในการประชุม และมอบหมายให้นางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีนายสิริสุข ยืนหาญ รองเลขาธิการ ปปส เป็นประธานในพิธีเปิด มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ณ จุดตรวจเรือประมงสวนหน้าหัวไทร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อตรวจเยี่ยมและรับฟังปัญหาอุปสรรคการดำเนินงาน พร้อมทั้งแนะนำแนวทางการดำเนินงานให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจเรือประมงสวนหน้าหัวไทร วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัฐยา ธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการสัมมนาเสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ รูปแบบออนไลน์ ณ โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์ กรุงเทพ และในรูปแบบระบบทางไกล ซูม เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ภาครัฐ องค์การนายจ้างและลูกจ้าง รวมถึงบุคคลทั่วไป ให้ทราบเกี่ยวกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และกลไกของมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ มีนายสมาส ปัทมสุคน ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการฝึกอบรมการเป็นผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาอาชีพภาคบริการ สาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่ง ณ ห้องประชุมโรงแรมปุระนคร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างในงานประมงทะเล เพื่อให้ลูกจ้างไปทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าวตามกฎหมายประมง โดยมีแรงงานเข้ารับการบริการจำนวนทั้งสิ้น ห้า คน โดยแบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา หนึ่งคน สัญชาติกัมพูชา สองคน และสัญชาติลาว สองคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสาระดีๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ